เริ่มขายไข่ไก่ EP ที่ 120 คุณตั้มไข่ไก่สมประสงค์พลาซ่า ชายหนุ่มที่เปลี่ยนของเสียในร้านขายไข่ ให้กลายเป็นไวรัลที่ทำให้ยอดขายพุ่งแบบไม่ต้องโฆษณา เขาทำได้ยังไงไปดูกันครับ คุณตั้มขายไข่ไก่อยู่ในตลาดสมประสงค์พลาซ่า ทุกวันจะมีเปลือกไข่แตกจากการคัดเกรดเป็นถุงๆ คนอื่นทิ้ง เขามองแล้วถามตัวเอง ของเสียพวกนี้ถ้าคิดต่อได้อีกนิด มันจะกลายเป็นอะไรได้บ้าง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มของหิ่งห้อยบน rooftop เขาเอาเปลือกไข่พวกนี้มาทดลองทำโคมไฟเปลือกไข่ เสียบไฟไว้บนดาดฟ้าร้านตอนกลางคืน แสงสีขาวๆมันกระทบกัน ดูเหมือนหิ่งห้อยบินเหนือไข่ คนแถวนั้นถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กจากร้านขายไข่ธรรมดากลายเป็นจุดเช็คอินในตลาด พอไวรัลคนเริ่มแวะมาถ่ายรูปแล้วก็ซื้อไข่ติดมือกลับไปด้วย เขาเลยต่อยอดทำของฝากโคมไข่หิ่งห้อย ขายคู่กับกล่องไข่พรีเมียม จนกลายเป็นของขึ้นชื่อของตลาดสมประสงค์ จากของเสียกลายเป็นแสงสว่างของธุรกิจ คุณตั้มบอกว่าผมไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แต่ผมมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากมอง เพราะในโลกนี้ไม่มีของเสีย มีแต่สมองที่ไม่เคยคิดต่อเท่านั้นแหละ ธุรกิจขายไข่ก็เหมือนกับชีวิตเรา บางทีมันไม่ได้โตจากสิ่งใหม่ ๆ ที่เราหา แต่มันโตจากสิ่งเดิมๆที่เรามองให้ลึกกว่าเดิม เพราะคนที่เห็นค่าของของเหลือมักจะเหลือกว่าในชีวิตจริง ของเสียถ้าคิดต่อเท่ากับโอกาสใหม่ ของที่ไม่มีค่าถ้าคิดต่อเท่ากับคุณค่าที่คนจำ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ Kingeggs สนับสนุนให้คุณคิดต่อในของเหลือ สวัสดีครับ